โอ้ทีน่าหลับเร็วมากเลย และดูเหมือนซาร่าก็กำลังหลับปุ๋ยเหมือนกัน โอ้โอถึงเวลาตื่นแล้วนะสาวๆ นี่เจ็ดโมงครึ่งแล้วเหรอ อีกแค่สิบนาที เกิดอะไรขึ้นน่ะ ฮะ ทำไมทุกอย่างถึงหมุนติ้วแบบนี้ล่ะ ใช่แล้ว ได้เวลาสำหรับชาเลนจ์สีแดงปะทะสีน้ำเงินแล้วนะทุกคน เปิดเร็วซาร่า เธอด้วย ฉันได้แบบสีแดง สวยงามมากเลยใช่ไหม แน่นอนว่าเราต้องใช้เจ้าหนูนี่ เตรียมตัว ระวัง จ้วงเลย จะอยากได้ขนมปังไปทำไม ในเมื่อคุณกินไอ้นี่ด้วยช้อนพูนๆได้ อย่าลืมหายใจบ้างนะซาร่า ส่วนตัวฉันชอบหม่ำแบบคำใหญ่ๆทีเดียว หรือยังไงก็ได้ที่ฉันใส่เข้าปากได้ เริ่มจะอิ่มแล้วแฮะ แน่นอนล่ะ เดี๋ยวสิ ทำไมต้องปล่อยให้สีสวยๆนี่เสียเปล่าล่ะ ได้เวลาใช้ความคิดสร้างสรรค์และความเป็นศิลปินในตัวเราแล้ว อืม มาดูสัดส่วนกันหน่อยสิ ส่วนฉันแค่วาดไปตามใจชอบ เอาล่ะ มาดูกันเลย นั่นฉันเหรอ ว้าว ภาพเหมือนพวกเราเดะเลย กล้าพูดนะยะ ใครบางคนต้องไปทำการบ้านศิลปะบ้างนะ ศิลปะเป็นเรื่องความชอบของแต่ละคนนี่ จริงไหม หยุด เล่นกันหน่อยไหม กรรไกรตัดกระดาษ ซึ่งหมายความว่าฉันได้เปิดก่อน ผลไม้สุดโปรดตลอดกาลของฉัน ดูผลไม้แสนสวยสดใหม่พวกนี้สิ แล้วของฉันล่ะ สตรอเบอรี่ที่ชวนน้ำลายสอ แดงเหมือนทับทิมเลยว่าไหม ช้าก่อน ไง ชอบมือจิ๋วของฉันไหมจ๊ะ โอเค งั้นมาทำให้ดูน่าสนใจขึ้นกัน ดูมือสีแดงของฉันซะก่อน สวยมากเลยใช่ไหมล่ะ จับมือเตรียมตัวสักหน่อย สาม สอง หนึ่ง ลุย มาใช้มือจิ๋วพวกนี้ลุยกันเร็ว อืม ระวังนะ โอ๊ย ไหนลองอีกทีซิ ลองอีกนิดนึงนะไอ้นี่จะใช้ยากเกินไปแล้วนะ ขึ้นมาสิ ซาร่า เธอทำได้ไงกันเนี่ย มือนิ่งไง ฉันก็มือนิ่งเหมือนกันเห็นไหม ยังไงก็ชนะของจริงไม่ได้หรอก เอาเถอะ แต่ยังไงรอบนี้ฉันก็ชนะล่ะ รอบนี้ฉันว่าน่าจะออกมาดีนะ ว้าว มาดูพริกสีฟ้าของฉันนี่สิ สงสัยจังว่าจะเผ็ดสุดๆหรือเปล่า อร่อยดีนี่นา ใช้ได้เลย ใครเขากินพริกแบบนั้นกัน อย่างน้อยของฉันก็ดูปกติแหละ แต่ฉันก็ยังไม่อยากกินอยู่ดี ฉันเหมือนมังกรพ่นไฟเลยแฮะ เฮ้ เธอทำอะไรน่ะ กลัวร้อนเหรอจ๊ะ ใช่สิ หยุดเลยนะ แต่บางทีฉันอาจจะหาทางใช้ไฟนี้ได้ ได้เวลาทำอาหารแล้ว ว้าว ดูน่าอร่อยสุดๆไปเลย ดูเหมือนจะกินได้แล้วนะ ฉันจะกินโดยไม่มีขนมปังได้ยังไง เข้าไปเร็วเจ้าหนู และด้านบนก็ต้องราดด้วยมัสตาร์ด อร่อย อยู่ๆ พริกก็ไม่ดูแย่จนเกินไปแล้ว เออ ซาร่า มันแสบมากเลยอะ เออ โอเค ฉันจะช่วยเธอเองนะ อ้าปากกว้างๆ ไม่ต้องทนพ่นไฟอีกแล้วนะเธอ เอาล่ะ ฉันถึงไหนแล้วนะ พร้อมไหม เปิดกันเลย ไม่มีทาง นี่มันน่ารักสุดๆเลยไม่ใช่หรอ ว้าว แล้วของฉันล่ะ เออ ไม่ใช่ว่าฉันต้องได้อีกหน่อยหรอ ทีหน้ามีเป็นล้านชิ้นได้มั้ง อยากรู้จังว่าฉันจะต่อได้สูงแค่ไหน น้ำลายสอไปหมดแล้ว เหมือนกองขนมจากสวรรค์เลย คิดว่าฉันจะกล้ากินทั้งหมดนี้ไหม อร่อย มันละลายในปากเลยจริงๆนะ ดีนี่ที่ทำให้ฉันรู้สึกแย่ได้ ฉันนึกอะไรได้แล้ว ว้าว จงเพิ่มจำนวนหน่อยเถิด ได้ผลจริงๆด้วย แล้วตอนนี้ก็ได้เวลาโชว์ของจริงแล้ว ดูสิว่าของใต้นี้ใหญ่แค่ โอ๊ย เธอโอเคไหมซาร่า โอ้ ฉันรู้สึกยอดเยี่ยมไปเลย หรืออาจจะต้องคิดดูใหม่ แหวะ <laughs> ตลกจริงๆเลยว่าไหม โอเค เธอเอาของฉันไปกินด้วยก็ได้ ขอบใจจ้ะเธอ และก็มาเปิดกัน เทปหมากฝรั่งซูซ่าของโปรดฉัน แล้วทำไมของฉันถึงเป็นสีดำหมดล่ะ ไม่เคยเห็นรสนี้มาก่อนเลย อุ๊ กลับมานะ อะไรน่ะเหวอ ฝั่งนี้น่าจะช่วยฉันได้นะ เออ ทำไมมันถึงยังขยับได้อีกล่ะ มันมีชีวิตด้วยเหรอ ได้โปรดอย่าทำร้ายฉันเลยนะ ระวังหน่อยซาร่า ฉันว่าตอนนี้มันสงบลงแล้วล่ะ แต่กลายเป็นสองอันไปแล้วแฮะ รสนี้ดีกว่าเยอะเลย โอ้ มันมีชีวิตจริงๆใช่ไหมเนี่ย โอ้พระเจ้า ของฉันก็มีชีวิตเหมือนกันหรอ ฉันไม่กล้าเปิดแล้วว่า แต่นี่ไม่ใช่เทปหมากฝรั่งเห็นๆเลยนี่นา ที่จริงแบบนี้ดีกว่าด้วยเนอะ ขนมหวานๆเหนียวเหนอะสีแดงที่รัก อร่อยจัง เดี๋ยวสิ เกิดอะไรขึ้นกับฉันน่ะ ฉันร้อนไปหมดแล้ว ในนี้ใส่อะไรลงไปกันแน่เนี่ย ตายแล้ว เราน่าจะอ่านด้านหลังก่อนนะ มันผ่านไปแล้วล่ะทีน่า ไม่เป็นไรนะ คุณอยากอยู่ทีมไหนมากกว่ากัน สีแดงหรือสีน้ำเงิน แต่ไม่ว่าจะเป็นทีมไหนก็มีของว่างอร่อยๆมากมายในแต่ละสีทั้งนั้น แบ่งปันวิดีโอนี้ให้กับเพื่อนๆของคุณ และท้าให้พวกเขาลองแข่งสีแดงปะทะสีน้ำเงินกันดูนะ พวกคุณดูวิดีโอนี้หรือยัง กดติดตามช่อง YouTube ของเราและไปสนุกกันได้เลย